แจ้งข่าวดีล่าสุดค่ะสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศเลยนะคะ รวมไปถึงผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงได้รับสิทธิ์รับเงินในส่วนของปฏิทินการจ่ายเงินจากทางกระทรวงการคลังเหมือนเดิมค่ะ และที่สำคัญกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ส่วนผู้สูงอายุทั่วประเทศข่าวดีมาแล้วค่ะ จะได้รับเงินเร็วขึ้น และจะมีการโอนเงินจากทางกระทรวงการคลังในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงินอะไรกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สะสมใช้ได้ด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องผู้สูงอายุทุกๆท่านทั่วประเทศนะคะ เข้าสู่ในส่วนของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังคงได้รับข่าวดีในการโอนเงินเหมือนเดิมค่ะ เรามาเริ่มที่กลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มนี้นะคะจะได้รับเงินในส่วนของสองรายการ ซึ่งจะโอนในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ เดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ แล้วก็ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายสำหรับการเติมเงินจากทางกระทรวงการคลังให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในส่วนของวงเงินเพิ่มครั้งนี้ สองร้อย บาทค่ะ แล้วก็จะเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าหากนำมารวมกันแล้วนะคะ จะได้รับ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ยินดีด้วยจริงๆนะคะ และอีกหนึ่งรายการจะมีการขยับเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น นั่นก็คือจะมีการจ่ายเงินในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ตามมาตรการเงินอุดหนุนเพื่อช่วยเหลือสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพให้กับผู้สูงอายุนะคะ โดยจ่ายผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรณีรับเป็นเงินสด และผู้สูงอายุนะคะ ท่านไหนที่โอนตรงเข้าในส่วนของบัญชีธนาคาร ก็สามารถไปกดเงินสดออกมาใช้ได้ แล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะ ในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ จ่ายแบบขั้นบันได ก็คืออายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปี หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปี เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปี แปดร้อย บาท แล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย หนึ่งพัน บาท ตารางการจ่ายเงินในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันศุกร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลื่อนขึ้นมาจ่ายให้เร็วขึ้น เพราะว่าจะชนกับช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุในเดือนเมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ยังคงได้รับสิทธิ์ทั้งวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคถ้าใครมีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็วงเงินเพิ่มกำลังซื้อ แล้วก็ผู้สูงอายุผู้พิการที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนในโครงการเพิ่มกำลังซื้ออีก สองร้อย บาท และวันที่ แปด เมษายนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอีก ในส่วนของแบบขั้นบันไดในวันที่ แปด เมษายนค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ